สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูประยุกต์ง่ายๆ จากของกินเล่นในเซเว่นนะครับผมก็จะเป็นเมนูข้าวอบโบโลน่านะครับผมใช้งบประมาณสักประมาณ เก้าสิบ กว่าบาทนะครับ วันนี้ทำกินได้ สองมื้อนะ ก็ใช้เป็นตัวข้าวกล้องนะครับ เวฟมาแล้วเรียบร้อย ใส่เป็นตัวผักสามสีที่มีไข่ต้มด้วยนะครับ จากนั้นก็นำโบโลน่าเนี่ยตอนนี้ก็สั่งให้พนักงานเซเว่นเนี่ยอุ่นในไมโครเวฟแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าหรือว่าใครจะหั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็หั่นได้ที่จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะครับ ก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะครับ จากของกินเล่นที่เซเว่นใครที่กำลังลดน้ำหนักเนี่ยก็สามารถเอาไปทำกินได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอาหารคลีนอย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะจัดใส่ถ้วยดีๆนะครับ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ความความร้อนแล้วก็ความชุ่มฉ่ำของตัวข้าวนะครับผม เราจะอุ่นสักประมาณ สอง นาทีก็พอนะครับ เนื่องจากว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยมันคลุกมาจนสุกแล้วเรียบร้อยนะครับ เราแค่ต้องการเอามันมาอุ่นเฉยๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะแบ่งกินได้ประมาณ สอง จานเลยนะครับ ผมใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาท หรือว่าร้อยนิดๆนะครับ เพราะว่าไข่ออนเซ็นก็ซื้อมา สอง ฟองนะครับ จากนั้นก็นำมาตักใส่ถ้วยทรงกลมของเราเลยนะครับ ค่อยๆเกลี่ยให้เรียบดีเลยนะครับ ก็แบ่งทานได้ สอง มื้อนะ รอบนี้ จากนั้นก็ใส่ลงไปในจานที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวไข่ออนเซ็นตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าบาทนะครับ ผมก็ซื้อมา สอง ฟอง เราก็จะทานมื้อละ หนึ่ง ฟองก็พอนะครับ ในตัวไข่ออนเซ็นเนี่ยก็จะมีเป็นตัวซอสโซยุของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ตามความชอบได้เลย แล้วก็เป็นตัวสาหร่ายนะครับ ที่เขาออกมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับโรยหน้าแล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีเท่านี้เราก็ได้เมนูข้าวอบโบโลน่าของเราแล้วครับ เมนูประยุกต์สามารถทำเองได้ง่ายๆ จากเมนูของกินเล่นในเซเว่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามดูได้ครับ ขอบคุณครับ